นี่คือต้นกระพี้จันนะครับ เราได้มาเห็นแล้วครั้งแรกครั้งแรกโอ้ อัศจรรย์อยู่ นะ ตรงนี้ที่พี่เผือกมาบ่อยๆอ๋อมีโพรง จากในต้นมีโพรง ส่องถึงข้างบนเลย โอ้ มีความแปลกอยู่ อ่ะเอาไปต่อไปต่อ สิบหกนาฬิกากับ ห้าสิบสองนาทีแล้วโอ้ลกลก อ้าวถัดจากต้นกระพี้จันมา ไม่ไกลเลยนะครับประมาณ ยี่สิบเก้า โอ้ ถึงต้นเขาเรียกต้นอะไรลุง ลุงลุงต้นอะไรเนี่ย
ต้นไทร
ต้นไทรเหรอ
มันจับต้นข่อยไว้
อ๋อ อืม
ก็เนี่ยไทร ที่มันเป็นเส้นๆ เนี่ยคนละอย่างกัน
ไทรย้อย
อันนี้ไทรป่า
อ๋อไทรป่าโอ้โหกู
เอารูปหมู่รูปหมู่ตรง
เขา
รูกูรู
นี้แหละ
เรียกไอ้นี่
เรามากับกูรู
ไทรเขาเรียกไทรกลาง
นะ
ไทรกลาง
อ๋อ
เนี่ยไอพี่เต๋า
กูรูกูรู
ไอที่วัดบางคุกอ่ะ
กูรูจากน้องข้างคอก
เขาเขาตั้งชื่อ
มาเองเลย
ไทรกลาง
อ่า
มันกลางเพราะอะไรรู้เปล่ามันยึดหมด
อ่ะ